พื่อนได้มีเพื่อนมีหมู่ทางโซเชียลเขาเอิ้นมิตรภาพไร้พรมแดนบ่รู้จักกันก็ได้รู้จักกันอยู่ทางนี่ล่ะก็ขอบคุณเด้อพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดเรียวมาให้ขอบคุณที่มานำทางให้รู้จักกันกับพี่น้องทางทาง YouTube ป้าเดือนก็เฮ็ดคือกันเด้อพี่น้องป้าเดือนเฮ็ดทั้ง YouTube ทั้งเรียวเด้อเฮ็ดทั้งสองอย่างสองอันสองแนวเด้อฝากบ้านแหน่เด้อผู้ใดเฮ็ด YouTube นำกันก็ได้ป้าดวงสองกับ Duangduean49 พี่น้องกับดวงเดือนพรหมสมุทรสามช่องเด้อพี่น้องเอ้ยฝากแหน่ฝากเป็นกำลังแรงใจผู้ใดไปทางคุณก็ได้ฝากเป็นกำลังแรงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องชาวเลี้ยวสุคนสุผู้สุคนมาเบิ่งป้าเดือนรีดผ้าให้เบิ่งพี่น้องป้าเดือนรีดผ้านี่ล่ะงานประจำป้าเดือนเป็นแม่บ้านกินนอนในบ้านนาย sleeping อยู่ในบ้านนายนี่พี่น้องเอ้ยงานแม่บ้านงานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเอาหลานให้เขาเจ้าเลี้ยงสี่ปีแล้วพี่น้องสี่ปีแล้วมันนั่นส่งเงินให้หลานกินหลานใช้อยู่อากาศร้อนร้อนข้างนอกพี่น้องเอ้ยร้อนคักร้อนแน่ขอบคุณเด้อสี่ล้านดวงใจพี่น้องสี่ล้านสามล้านดวงใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ เอาโอ้ยลืมข้าว กดผิดพี่น้อง กดผิดกดผิด สวัสดีค่ะพี่น้องตามติดชีวิตแม่บ้าน ขอบคุณทุกการรับ ขอบคุณทุก เอาอีกแล้วบอกผิดอีกแล้ว ขอบคุณผู้ติดตามค่ะ